โรงเรียนอะไรนะ
สาธิตเกษตร
อยู่ตั้งอยู่ในเขตบางเขนนะเหรอ
ใช่อุ้ยรู้ร้องได้ไงอ่ะเฮ้ยพี่แตมร้องเพลงโรงเรียนเราได้ว่ะ
เพลงอะไร
ที่เกษตรตั้งอยู่ในเขตบางเขน
แล้วพี่รู้ไหมว่าพอผมขึ้นประมาณสัก
อันนี้ช้อนกลางนะ
ตอนผมขึ้นประมาณสักม.ต้นมีข่าวว่าให้เปลี่ยนเนื้อร้อง
เพราะจะย้ายเขตเหรอ
พอย้ายเขตเพราะเขตสั่งย้ายผมต้องร้องว่าเราเป็นนักเรียนสาธิตเกษตรตั้งอยู่ในเขตจตุจักร
จริงเหรอ ฝืนมากเลย
ฝืนแล้วมันไม่คล้องเลยพี่ตอนนั้น
แต่ก็แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
กลับมาบางเขน
ใช่แล้วกลับมาบางเขน
บางเขนดีกว่า
ไม่ work จตุจักร
ที่ไม่เป็นการแต่งเพลงที่แบบมัดตัวเองมากเลยนะ
ใช่แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนทำนองอะไรให้เราด้วย
ต้องโทษเขต
แล้วทำไมเพื่อนพี่ต้องเอามาร้องตอนอยู่มหาลัยเหรอ
ไม่รู้ว่าผมแบบประมาณว่านั่งคุยกันแล้วก็แบบเอ้ยโรงเรียนมึงร้องไง
อ๋อ
สีงามอลามลูกชมพูฟ้าอะไรวะแล้วก็ไม่มีคนร้องสาธิตเกษตรขึ้นมาแบบเฮ้ยแม่ง Amazing สุดเลย ผูกมัดตัวเองมากมันต้องอยู่ตรงนี้น่าศึกษามาก
เข้าเรื่องวัยเด็กเลยเนี่ย part
โปรดิวเซอร์
ตัวไอ
ผมขอน้ำเปล่าได้ไหมฮะ
พี่จำเรียนที่ไหนมาครับพี่
บางกะปิครับตั้งอยู่ในเขตบางกะปิ
เมโลดี้พาไป
เอาทำนองอื่นก็ได้
เด็กชายสแตมเป็นเด็กยังไงฮะ
ไม่ทำอะไรเลย ฟังเพลงชอบฟังเพลง ไม่เล่นกีฬาเลยเป็นคน
น้ำชาได้
น้ำชาใช่ไหมโอเคค่อนข้างอ่อนแอตอนนั้นยุคเอาเตอร์แล้วก็เป็นช่วง Hot Wave Music Award
ประกวดไหม
ประกวด
จำได้ไหมว่ามันคือครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่3ครับ
โอ้
3เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกับลูซิเฟอร์ที่เป็นวง Clash ตอนนี้
ลูซิเฟอร์
แต่แชมป์ไม่ใช่ลูซิเฟอร์นะ
ใช่
แชมป์ชื่ออะไร
ใช่ไหมรู้สึกลูซิเฟอร์ไม่ได้แชมป์
ผมเข้า30วงสุดท้าย
โอเคได้มาโชว์
โหเละมากเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เละมาก
ก็เป็น frontman เนี่ยตอนนั้นเราก็เป็นนักร้อง
เล่นกีตาร์อย่างเดียว
เอาเหรอ
ใช่ครับแข่งอยู่2 ปี ปีที่2นี่เพื่อนผมได้แชมป์นะว่ากูไม่เกรียงไกรจากบางกะปิ ตอนนี้เป็นไอ้ข่วยวงลูดาร์ก
เพื่อนพี่มีจัดอวยเยอะนะมีข่วย
ตัวใช่ใช่ใช่
ลูดาร์กด้วย
ลูดาร์กไอ้ลูดาร์กโคตรชอบเลย
เฮ้ยเพลงเพราะมากนะ
เมื่อก่อนเพลงอะไรนะลูดาร์กจะมีอยู่เพลง
เธอจะไปกับฉันไหม
โอ้ลูดาร์กใช่เนื้อ
เหมือนคุณ เด็กติดเกมมะเหมือน
ผมติดเลยครับแต่ว่าบ้านโชคดีที่ ไม่ยอมซื้อเครื่องเกมให้
เอ้าเหรอ คุณต้องไปเล่นที่ร้านน่ะดิ
ต้องไปเล่นที่ร้าน
เล่นร้านป้า
คราวนี้ชิบหายกว่าเดิม
เกมเพย์หนึ่งที่เราต้องมี memory card ไปเองป่ะ
ใช่ต้องพก memory card ไปเองแล้วก็
คุณมีป่ะ
ผมมีครับเครื่อง
แปะสติ๊กเกอร์หน้า memory card
ต้องของเรา
ใช่ตัดหนังสือเกมแปะ
ไว้ save
เกมแม็กนะสมัยนั้น
ใช่แล้วก็เสียเงินให้ร้านเกมเยอะมากจนพ่อบอกว่างั้นซื้อ
คุณซื้อเรื่องเครื่องแรกคุณเพย์
เพย์หนึ่ง
โอ้ย
ซุปเปอร์ไม่มี
เขาไม่มี
ซุปเปอร์ไม่มี
เป็นปมเหมือนกันนะ
ผมไปเล่นที่ร้าน
เป็นปมเหมือนกันนะ
เป็นไงพี่
มีปะ
ผมมีผมรวย
โอ้
โห
เอา
เดี๋ยว
อะไรวะ
ขิงทำไม
เมื่อก่อนใครมีรวยจริง
ผมรวยผมมีเมกะไดฟ์ด้วย
โห เนี่ยบ้านเพื่อนที่แบบ
เดี๋ยว
คนในหมู่บ้านเราต้องไปบ้านนี้
พี่มีน้องปะ
มีครับมีพี่ชาย
อ๋อยังเล่นด้วยกันได้ของมัน
ตอนพี่พอไม่ได้ Hot Wave อะพี่ยังเดินทางกับการร้องเพลงอยู่ไหมหรือว่ารู้สึกว่ามีช่วงที่แบบไม่เอาแล้วไหม
ไม่มีครับ
นี่คือคิดจริงจังว่าจะเป็นศิลปินเลยป่ะพี่แตมหรือคิดเอาตอนนั้นคิดเลยใช่ป่ะ
ไม่มีแผน B ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินก็จะทำ MV คิดอย่างนี้เลย
อยู่ในวงการเพลงนี่แหละ
ใช่
อ๋อ โอเค
แล้วถาปัด มาเรียนถาปัดได้ไงพี่แตม
เพราะว่ามันด็อกอยู่
อ๋อก็คือตามวงรุ่นพี่ที่ชอบ
ใช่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 
เนี่ยเรียนตามรถ
ผมบอกแล้วไม่มีแผน B
แต่ถ้าตามพี่ปอก็ไปคลุอาร์ตแล้วนะ
พี่ปอก็คารุนะพี่ปอก็คารุนะ
ใช่ใช่ ตอนแรกคิดว่าพี่ปอเรียนแล้วมาถึงก็แบบ
คนที่เรียนคือพี่เมย์กับพี่โป้งป่ะฮะ
พี่เมย์โอ้โหคนนี้รู้จริงเก่ง
ใช่ใช่
คุ้นๆอยู่ไงไม่แน่ใจ
เรายุคเราไงก็คือ
ใช่
อืม
ชอบมาก
เขาด้วยความเขาก็คือคิดว่าพี่ป๊อตก็น่าจะอยู่
เข้าใจผิด แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ชอบพี่เมย์เราก็ชอบพี่เมย์เป็นมือกีตาร์ด้วยไงเราก็ชอบพี่เมย์
ก็ไม่เป็นไรก็ยังได้พี่เมย์พี่โป้งอยู่ โอเค ก็ยังเป็นมือกีตาร์อยู่ตอนเข้า
ใช่เป็นมือกีตาร์จนกระทั่งเนี่ยปี5อะไรเงี้ยเพิ่งร้องเพลง
ดีว่ะเนื้อดีว่ะ
ดีมาก
ผมไม่อยู่วงเคลียร์นะ
ฮะ
เฮ้ยนี่
แสดงวงเคลียร์
สมัย dark เหรอ
โอ้ยขอบมากพี่ครับ
ก่อนหน้านั้นตอนนั้นเป็นประกวดดนตรีผมเล่นเบส
ในคณะเหรอฮะ
เอาเล่นอะไรเยอะแยะเนี่ย
เราเป็นเรื่องเขาก็เรื่องเป็นชีวิตเขา
เดี๋ยวนะ
ไม่มันก็เรื่องกีตาร์
เดี๋ยวนะ
ไปบ่นอะไรเขาล่ะ
สงสัยไงสงสัย
ผมรู้ก็เล่นเป็นอย่างๆที่
จะไปทางอย่างเงี้ย
เนี่ยรู้สึกว่ากูไม่น่าเลยว่ะ
แล้วก็ไปถามเขาเองเขาก็บูสาเล่า
กูไม่น่าเลยว่ะเนี่ย
แล้วก็ไปโมโหเขาแล้วเขาจะใครแขกใครมาเนี่ยหน่อยนะ
คือผมเล่นกีตาร์มาตลอดใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็เลยเล่นเบสแบบอย่างนี้ไม่ได้อะใช้นิ้วไม่เป็นเลยใช้ pick ตกรอบ
อ๋อเนี่ยมือเบสเขาต้องดีด
ไป
ใช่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 
อย่างนี้แต่ว่าเราสายกีตาร์มาก่อน
เราก็เล่นเหมือนเล่นกีตาร์เราไม่รู้เรื่อง
อยู่ที่คำว่าตกรอบพี่ทานชิ้นนี้ก่อนขอร้อง
พี่จำทานเนื้อทานทุกอย่าง
เนื้อจี่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
คุณเล่นเนื้อจี
เนื้อจี่
น้องๆขอเนื้อจีหน่อย
แต่มันเป็นเนื้อย่างแหละแต่มันอร่อยดีมาก
ท่าทางอร่อยนะ
ปกติใต้โต๊ะทำงานต้องไปหาสาวๆป่ะปกติแล้วอ่ะ
อร่อยจริง
เดี๋ยวนี้เลิกแล้วพี่ตั้งแต่
เลิกละเลิก
ทำไมอ่ะ
มีลูกมีอะไรก็ไม่ไปทางนั้น
ทะลึ่งละ
อ๋อจริงเหรอ
เลย
เป็นเรื่องออฟฟิศจริงๆแล้วครับเดี๋ยวนี้
ใช่
โอ้แล้วมันได้ผลไหม
อ่ะก็ได้อีกกลุ่มนะแต่
ได้
โอเคโอเค
ไอ้พวก
ไอ้พวกที่มันหลอกเราหลอกมันดูทะลึ่งทั้ง3 ปีอ่ะมันติดละ ทีนี้พอเราเปลี่ยนคอนเทนต์มันเหมือนมันไปไหนไม่ได้
เขาดูอยู่นะ
จริงพี่นี่เรื่องจริงเลยพี่
พวกมึงเนี่ยนะ
ใช่มึงดูตั้งแต่สมัยกูแบบคือเมาส์อย่างเงี้ย คือเมาส์ท่าเนี้ย
เหมือนมันโตไปด้วยกันพี่แตม
อ๋อ
นี่เรื่องจริง
เหมือนเขาก็แบบ
คนที่เคยบ้ากามตอนนั้นอ่ะ
เขาก็
ลงมาปุ๊บ
มันยังบ้าอยู่แหละมันเลิกไม่ได้หรอกแต่แค่แบบเราก็เอ้ยกูก็มีครอบครัวแล้ววะอะไรเงี้ย
เขาก็ยังบ้ากามอยู่ มีหน้าที่การงานแล้ว
มันจะดูแล้วลูกมา
โตแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ดูข้างๆ
ใช่พี่อร่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
ร้อนหรอหรืออะไรเล่นเลยป่ะอ๋อโทษ
อร่อย
เนื้อ
ครับ ผมบอกใหญ่พี่กินก่อนเดี๋ยวพี่ไม่ได้ทานข้าวด้วยพี่หิว
พี่หิวอยู่
เมื่อกี้เราสต็อปไว้ที่เรื่องอะไรนะครับ
ออกจากวงการใช่ไหมฮะ
ไม่ยัง
ยัง
เบสเล่นเบสป่ะ
เล่นเบสอย่างนี้
เล่นเบส
เล่นเบสสองนิ้ว
แล้วดีด pick แล้วแพ้
เด็ก ใช่แพ้
ดีด pick แล้วแพ้
แล้วก็เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นคีย์คนล่าสุดเนี่ยน้องไอคีย์เนี่ยมาเล่นแชมป์เลย
อืมน้อง
ก็คือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของวงเหมือนกันเนาะ ไปแล้วก็จุดเปลี่ยนของพี่แตมเองด้วย
โอเคโอเค
ใช่ไหมเนี่ยผมหักมาสวยนะแต่ตอนนั้น Seven Scene ผมโคตรชอบเพลง
ขอบคุณมากครับไม่ว่าจะเป็นเพลง
เจ็บยังไม่
ต้อง
แล้วเปิดมา
พอ
ทฤษฎี
เฮ้ย
ใช่หรือ
เฮ้ย
เอ้ยคุณร้อง
เปล่า
ดีสีชมพูป่ะ
นี่เพลงนี้ลึกนี่เพลงนี้ลึกเพลงนี้ลึกเพลงนี้ลึก
ดี
พี่เบนใช่ไหม
เพลงนี้ลึก ใช่ใช่
โอ้โหเพลงนี้ผม
เฮ้ยผมชอบทฤษฎี
ขอบคุณมากครับ
สุดยอด
เปิดวิทยุเปิดบ่อยนะเซเว่น
หรอเราฟัง
ตอนนั้นนะผมมันจะมาโปรโมทเนี่ยโบ
ซีนอ่ะ ใช่
เป็นดีเจอยู่ฮอตเวฟ
ใช่ตอนนั้นพวกผมอยู่เวฟกัน
ตอนนั้นเผือกเป็นทุกคนจะใส่เสื้อสีแดง ฟิตๆหน่อย
ใช่
ใช่ใช่ฟิตกางเกงฟิตมันจะมีดีเจคนนี้ที่เป็น emo อ่ะ
พี่ปอไอปอ
ไอ้บอยปอ
เขาฟิตเขาจะฟิตสุดเลย
เขาอยู่ที่ซีอีเขาที่ซีอี
อีโมไงผมเผิมเขาตอนนั้นน่ะผมเขาลงมา
อีโมเขาอีโม
เฮ้ยเขาวงเขาดีเลยนะ
มีเอบอดแคสด้วย
ไปอยู่เป็นบูมบูมแคชไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ
อ๋อเหรอผมเพิ่งรู้วันนี้เนี่ย
บุมบุมแคสก็คือ ไอ้นี่เก่า Seven Scene แยกกันยังไงฮะ
แยกกันยังไงเหรอแยกกันงงๆอ่ะ
อืม
แยกกันงงๆผมก็มาทำอัลบั้มเดี่ยวเขาก็ไปทำนู่น
อืม
คุณพี่ก็ไปทำ
นี่กัน
The Voice ทำอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ไหมครับ
คุณรู้ดีมากเลยนะเนี่ย
นี่คนนี้เขา
เอาก็จำได้ว่ามีคนหนึ่งเขาเป็น Seven Scene อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ